มีคนถามหมอมานะครับว่าจะทำ MRI เนี่ยถ้าเกิดเขามีรากฟันเทียมอยู่ในปากจะมีผลอะไรไหมวันนี้มาฟังเรื่องนี้กันนะครับสวัสดีครับหมอตี้นะครับก็ในชีวิตของเราเนี่ยบางครั้งเราป่วยแล้วอาจจะต้องไปเข้าเครื่องนะครับเอ็กซเรย์นะครับถ่ายรังสีนะครับประเภท MRI นะครับแล้วมันจะมีผลอะไรไหมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน MRI เนี่ยคือการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเหนี่ยวนำนะครับเอาพูดง่ายๆว่า ใช้รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าในการช่วยในการเอ็กซเรย์ให้เกิดภาพนะกันเพื่อดูเนื้อเยื่ออ่อนในต่างๆในร่างกายนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราจะไปทำ MRI เนี่ยคุณหมอหรือคุณพยาบาลหรือนักเทคนิครังสีก็อาจจะบอกว่าเราต้องไม่มีเหล็กชิ้นโลหะเล็กๆอะไรเลยนะตุ้มหูสร้อยคออะไรเนี่ยห้ามเข้าไปในอุโมงค์ที่จะทำ MRI เพราะอะไรเพราะเครื่อง MRI ครับมันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กแรงสูงนะครับและถ้าเกิดเรามีโลหะชิ้นเล็กๆอยู่ในร่างกายมันอาจจะเกิดปัญหาต่างๆได้แก่ 1. เกิดความร้อน 2. เกิดการเคลื่อนที่ของวัสดุที่เป็นโลหะนั้นหรือ 3. เกิดภาพที่ทำให้เกิดมันไม่ชัดในภาพผลที่ทำ MRI ออกมาทีนี้รากฟันเทียมล่ะเป็นยังไงหลายคนก็เข้าใจว่ารากฟันเทียมเป็นโลหะเนาะไทเทเนียมแล้วตอนนี้จะทำ MRI ได้ไหมต้องรื้อออกก่อนหรือเปล่าหมออธิบายให้สบายใจได้เลยครับว่า รากฟันเทียมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทำจากโลหะไทเทเนียมนะครับเขาเรียกไทเทเนียมอลลอยส่วนผสมหลักๆคือไทเทเนียมนะครับฝังเข้าไปยึดติดแน่นกับกระดูกขากรรไกรเวลาเราเข้าไปทำ MRI แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนต้องบอกว่าจริงๆแล้วไทเทเนียมเนี่ยมีผลน้อยมากต่อขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะทำให้ไทเทเนียมเกิดความร้อนขึ้นเรียกว่าเกิดขึ้นน้อยมากหรือไม่มีเลยก็ได้เพราะฉะนั้นปลอดภัยเรื่องความร้อน 2 ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัสดุไม่ต้องกังวลเลยครับ โลหะไทเทเนียมเนี่ยไม่มีผลอยู่แล้วต่อให้มันจะเคลื่อนก็เคลื่อนไม่ได้เพราะมันยึดติดกับกระดูกขากรรไกรเราก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะมีผลนั่นก็คือว่าการสะท้อนของรังสีคือภาพลักษณะการเกิดภาพอ่านผลเนี่ยถ้าเราจะอ่านผลบริเวณอวัยวะที่มันใกล้ๆกับรากฟันเทียมเนี่ยไอ รากฟันเทียมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการสะท้อนของคลื่นแล้วทำให้เกิดภาพที่ไม่ชัดหรือ artifact ขึ้นมาได้ซึ่งก็ต้องให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตัดสินใจเองว่ามันจะขัดขวางภาพตรงนี้มากน้อยขนาดไหนถ้าจำเป็นถึงจะต้องค่อยพิจารณารื้อรากฟันเทียมออกแต่นั้นสรุปเลยว่ารากฟันเทียมนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องของการที่จะเข้าเครื่องทำ MRI นะครับ